คุณรู้หรือไม่ครับว่า 80% ของคนที่ทำงานมักพบว่ามีอาการปวดหลังเรื้อรังและสาเหตุหลักส่วนใหญ่แล้วพบว่ามีโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับหลายๆคนจะเคยมีปัญหาหรือมีประสบการณ์เรื่องอาการปวดหลังครับแต่โดยปกติแล้วนะครับ1เดือนเนี่ยอาการปวดหลังของเราเนี่ยจะดีขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาแบบไหนโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่1เดือนแต่ถ้าใครที่ปวดเลย1เดือนขึ้นไปจะถือว่าเริ่มจะมีความเสี่ยงที่จะเรื้อรังแล้วครับซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับคนที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทเนี่ยก็คือคนในวัยทำงานครับปัญหามันมาจากการที่เรานั่งทำงานนานๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่าถึงโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทก่อนนะครับ ทำไมผมถึงพูดว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทเพราะว่าตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยนะครับพออายุเราเริ่มเกิน20ปีขึ้นไปนะครับจนไปถึง30ปีแล้ว30ปีขึ้นไปไปถึง40ปีเนี่ยความเสื่อมของตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยจะเสื่อมแตกต่างกันครับแล้วคนที่เสื่อมมากขึ้นก็จะช่วงอายุ40 50และ60ครับในวัยทำงานนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่อายุ25ปีถูกไหมครับไปจนถึง40 50ถ้าช่วง30ปีขึ้นไปเนี่ยตัวน้ำในหมอนรองกระดูกจะเริ่มลดลงนะครับนาจากการที่เราใช้งานเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งนานๆการยืนนานๆพวกนี้ก็จะทำให้ตัวน้ำในหมอนรองกระดูกพวกนี้มันลดลงอาจจะเกิดการกดทับที่เส้นประสาทตรงกลางเลยก็ได้หรือกดทับทางด้านข้างก็ได้จะทำให้เรามีอาการปวดสะโพกนะครับหรือว่าปวดที่บริเวณก้นแล้วก็ปวดร้าวลงขาได้ด้วยครับซึ่งอาการของเขาจะมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกคือทันทีทันใดเลยยกตัวอย่างเช่นเราไปเผลอยกของผิดท่าแล้วก็จะมีเสียงดังแป๊ะที่หลังแล้วก็จะปวดร้าวทันทีนี่คืออาการแบบทันทีทันใดครับหรืออาการแบบค่อยเป็นค่อยไปครับค่อยเป็นค่อยไปนี่เป็นยังไงหมายถึงว่าเวลาที่เราทำงานสะสมกันบางวันก็มีอาการปวดบางวันก็หายไปบางวันตื่นเช้าขึ้นมาก็เริ่มตึงที่บริเวณหลังพวกนี้เรียกว่าอาการแบบค่อยเป็นค่อยไปครับจะมีอาการปวดมากขึ้นในแต่ละวันสะสมสะสมจากปวดแค่สะโพกก็ปวดลงมาถึงขามาข้างหน้าแข้งลงมาจนถึงปลายเท้าพวกนี้จะใช้เวลาดำเนินการของโรคที่แตกต่างกันครับซึ่งสาเหตุของโรคนะครับผมจะลิสต์ไว้ให้อยู่ประมาณ5เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกครับก็คือเรื่องท่านั่งหรือท่ายืนที่เราใช้ในการทำงานเนี่ยอยู่ในท่าที่ผิดปกติเป็นเวลานานครับยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราก้มไปข้างหน้าล้างจานหรือว่าก้มทำงานอยู่ค้างเป็นเวลานานพวกนี้อาจจะทำให้ตัวแรงดันในหมอนรองกระดูกเนี่ยมันดันมาทางด้านหลังและทำให้ตัวหมอนรองกระดูกค่อยๆแตกออกมาได้ครับหรือในกรณีของคนที่นั่งทำงานเป็นเวลานานครับบางคนอาจจะชอบนั่งก้มไปข้างหน้าการนั่งก้มไปข้างหน้าจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกนี้มีแรงดันออกมาทางด้านหลังคือถ้าหมอนรองกระดูกดันออกมาด้านหลังมากๆจะเกิดหมอนรองกระดูกแตกกดทับเส้นประสาทได้เช่นเดียวกันครับดังนั้นสรุปได้ว่าใครที่นั่งนาน หรือว่ายืนนานๆแล้วก็ยืนแบบผิดท่านะก้มไปข้างหน้ามันจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกแตกได้ง่ายครับอีกท่าหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือท่านั่งไขว่ห้างครับใครนั่งไขว่ห้างไหนลองพิมพ์นั่งไขว่ห้างมาหน่อยใครชอบนั่งไขว่ห้างนะครับมันอาจจะทำให้การลงน้ำหนักของสะโพกสองข้างเนี่ยไม่เท่ากันแล้วทำให้กล้ามเนื้อที่บริเวณด้านหลังเนี่ยมันไม่เท่ากันครับทำให้เวลาเราลงน้ำหนักของหลังเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็จะทำให้เกิดการกดทับของตัวกล้ามเนื้อเกิดขึ้นได้แล้วอาจจะส่งผลในระยะยาวเรื่องของหมอนรองกระดูกได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมาสาเหตุที่2ครับสาเหตุที่2จะเป็นเรื่องของการยกของผิดท่าครับเราพบได้บ่อยเลยนะครับว่าอาการหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทเนี่ยมาจากการก้มยกของครับเพราะว่าการที่เราก้มยกของแล้วบิดลำตัวไปทางด้านข้างบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ตัวผนังของตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยแตกแล้วกดทับเส้นประสาทได้ง่ายครับเพราะว่าตัวหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยส่วนที่บางที่สุดคือทางด้านข้างแล้วทางด้านที่มันอยู่ใกล้กับตัวเส้นประสาทนั่นแหละครับซึ่งท่าในการก้มแล้วบิดตัวเนี่ยมันจะเป็นท่าที่ทำให้แรงดันเนี่ยดันให้ตัวนิวเคลียสที่อยู่ในตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยออกมาทางด้านข้างได้ง่ายมากแล้วก็แตกได้ง่ายเราจะพบกับกลุ่มนี้ได้บ่อยมากครับ สาเหตุที่ 3 คือการขาดการออกกำลังกายกล้ามเนื้อลำตัวครับกล้ามเนื้อลำตัวมีส่วนสำคัญใช้ในชีวิตประจำวันนะครับจะเห็นได้ว่าเรานั่งนานๆเราก้มยกของเราบิดลำตัวเวลาที่เราก้มแล้วเราก็บิดไปอีกข้างหนึ่งมันจะใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะครับดังนั้นคนที่อยู่ในท่าเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันจะใช้แต่กล้ามเนื้อมัดเดิมๆครับแต่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกซึ่งการขาดการออกกำลังกายกล้ามเนื้อชั้นลึกพวกนี้ไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้หมอนรองกระดูกของเราทำงานหนักมากขึ้นครับเพราะว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไม่ช่วยพยุงกระดูกสันหลังแล้วพออายุเราเริ่มเยอะขึ้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแข็งแรงลดลงก็จะทำให้มีอาการหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทได้ง่ายมากๆเลยครับ และมาถึงสาเหตุที่4ครับสาเหตุที่คลาสสิกมากและหลายท่านอาจจะมีนะก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวครับและหลายท่านถามว่าน้ำหนักตัวหรือเป็นคนอ้วนเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทไหมตอบเลยว่ามีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมันจะส่งผลไปจนถึงตัวหมอนรองกระดูกคือหมอนรองกระดูกมีหน้าที่รับน้ำหนักร่างกายเราส่วนบนขึ้นไปเนาะถ้าเผื่อน้ำหนักตัวเรามีพุงนะครับแล้วกล้ามเนื้อเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่แข็งแรงก็มีความเสี่ยงที่ตัวหมอนรองกระดูกเราจะทำงานหนักมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกแตกเวลาที่เราขยับตัวในท่าที่เสี่ยงต่อการเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายครับ และมาถึงสาเหตุสุดท้ายครับสาเหตุสุดท้ายก็คืออายุที่มากขึ้นครับอายุที่มากขึ้นมันเกี่ยวอะไรอายุที่มากขึ้นมันจะส่งผลต่อการเสื่อมของตัวหมอนรองกระดูกครับทุกคนคงทราบดีว่าพอเราอายุเยอะขึ้นร่างกายเราจะเสื่อมสภาพลงเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะครับแต่ใครที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ออกกำลังกายการเสื่อมสภาพนี้จะเกิดขึ้นเร็วขึ้นมากครับแล้วก็จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยเสื่อมได้เร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อไม่สามารถจะรับแรงกระทำไปที่ตัวหมอนรองกระดูกแล้วหมอนรองกระดูกก็ทำงานเต็มๆประมาณว่าโอ้ฉันรับไม่ไหวแล้วฉันก็ โดนกดไปเรื่อยๆฉันก็แตกซะเลยสาเหตุอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือความเสื่อมนี่แหละมันเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเสื่อมลงครับ และมาถึง 5 วิธีป้องกันสำคัญครับที่ทุกท่านที่ดูคลิปนี้โชคดีแล้วที่ได้ดูนะเอาไปทำซะแล้วท่านจะปลอดภัยจากโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทครับสำหรับข้อ1ครับคือการปรับท่านั่งและท่ายืนให้เหมาะสมครับท่านั่งและท่ายืนให้เหมาะสมทำอย่างไรอย่างแรกนะนั่งหลังต้องตรงครับแล้วเราต้องพิงไปทางด้านหลังอาจจะหาหมอนมาลองที่บริเวณหลังส่วนล่างเนี่ยเพื่อทำให้หลังเราน่ะมันตรงและแอนมากขึ้นการแอนของกระดูกสันหลังเนี่ยจะลดแรงกดของหมอนรองกระดูกในแต่ละข้อที่มันจะต้องรับกันตรงๆเนี่ยมันจะกระจายแรงได้ดีครับดังนั้นใครที่นั่งทำงานนานให้พิงหลังแล้วก็เอาหมอนรองไปที่หลังจะช่วยได้ดีนะครับอันที่2ในท่านั่งนะครับก็คือการนั่งไขว่ห้างควรจะหลีกเลี่ยงการนั่งไขว่ห้างครับควรจะนั่งขาตรงนะครับแล้วก็เท้าถึงพื้นนะครับขาตรงงอเข่าขาเท้าถึงพื้นอาจจะขยับเหยียดเข้าเหยียดออกได้แต่เท้าต้องถึงพื้นตลอดพวกนี้จะป้องกันอาการปวดหลังได้เลยครับและอีกตัวหนึ่งก็คือท่ายืนนะครับท่ายืนไม่ควรยืนค่อมไปข้างหน้าเราควรยืนหลังตรงไปถึงแอนนิดๆนะครับเพื่อจะทำให้ตัวกระดูกสันหลังเนี่ยมันอยู่ใน curve ที่เหมาะสมหรือถ้าเราจำเป็นจะต้องอยู่ในท่าก้มนานๆเนี่ยเราอาจจะต้องประยุกต์หาอุปกรณ์ช่วยเช่นเก้าอี้นั่งสำหรับให้นั่งให้หลังตรงเพื่อทำงานมันจะทำให้เราทำงานได้สบายขึ้นและตัวหมอนรองกระดูกเราจะไม่ถูกทำร้ายเกินไปครับสำหรับวิธีการป้องกันอาการปวดหลังนะครับข้อ2ก็คือการก้มยกของครับไม่ว่าจะเป็นการก้มยกของหรือการก้มหยิบของเนี่ยเราควรจะต้องก้มในลักษณะที่หลังตรงครับเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าขาหรือ quadriceps นะครับในการย่อเข่าแล้วก็เหยียดตัวขึ้นตรงๆเพราะมันจะ save แรงของหมอนรองกระดูกได้ดีครับคือถ้าเผื่อเราก้มโดยใช้หลังเราเลยเนี่ยแรงมันจะไปกดที่ตัวหมอนรองกระดูกแล้วก็จะทำให้เกิดหมอนรองกระดูกแตกได้ดังนั้นเราควรจะต้องหลังตรงแล้วค่อยๆย่อเข่าลงช้าๆหยิบของซึ่งการหยิบของจะต้องหยิบให้ตัวมันชิดกับลำตัวนะอย่าหยิบแบบเอื้อมไปข้างหน้านะครับค่อยๆหยิบให้ชิดลำตัวแล้วก็ยกขึ้นมาตรงๆพวกนี้จะทำให้ save หมอนรองกระดูกได้ดีครับหากของที่เรายกเนี่ยมันหนักเกินไปเราไม่ควรจะยกของคนเดียวนะครับเพราะการยกของคนเดียวเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ของที่หนักเกินไปและหลายท่านก็จะบอกว่ากี่กิโลคือหนักนะครับจริงๆแล้วแต่ละกิโลเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเรามีกำลังของกล้ามเนื้อเรามากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองครับแต่สิ่งที่เราควรจะต้องพึงระวังคือถ้าเรามองว่าของชิ้นนั้นมันหนักซึ่งบางที่ก็จะบอกว่า5กิโลบางที่บอก20กิโลนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความแข็งแรงของเราซึ่งถ้าเราเป็นผู้ชายตัวใหญ่เราก็สามารถจะยกได้ถูกไหมแต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงอย่างนี้เราจะไปยก20โลมันก็ไม่ถูกถูกไหมฮะดังนั้นแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันครับถ้าเผื่อว่าเรามองและ เราไม่สามารถจะยกได้สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือต้องหาคนช่วยนะครับหรือหาอุปกรณ์ช่วยในการที่จะ save แรง save หลังของเราทำให้เรายกของได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ทำร้ายหมอนรองกระดูกด้วยครับสำหรับวิธีป้องกันอันที่3นะครับก็คือการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานครับมาตรฐานคืออะไรมาตรฐานก็คือ BMI ของเรานะครับ BMI ของเราก็คือ Body Mass Index นะครับควรจะต้องอยู่ใน range ที่เหมาะสมนะครับไม่ควรจะเกิน 25 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อน้ำหนักตัวเริ่มเกินหรือว่ามีภาวะอ้วนเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกได้ง่ายครับซึ่งนอกเหนือจากการกินที่ถูกวิธีแล้วก็การกินที่ถูกเวลาแล้วนะครับก็คือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายนั้นสำคัญอย่างที่ผมบอกถ้าออกกำลังกายที่เหมาะสมแล้วก็ต้องเน้นออกกำลังกายที่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวจะช่วยทำให้ป้องกันภาวะหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทได้ดีเลยครับมาถึงวิธีการป้องกันวิธีที่4แล้วนะครับวิธีการป้องกันวิธีที่4ก็คือการนอนหลับให้เพียงพอครับเชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ยมีเวลา 24 ชั่วโมงแล้วเราใช้ในการนอน 6-8 ชั่วโมงคิดเป็น1ใน3ของชีวิตเลยนะแต่หลายๆท่านเนี่ยนอนน้อยกว่านั้นครับบางท่านนอนอาจจะไม่ถึง6ชั่วโมงมีใครนอนไม่ถึง6ชั่วโมงไหมคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยซึ่งจริงๆแล้วนะครับการนอนเยอะจะช่วยอะไรมันจะช่วยทำให้ตัวหมอนรองกระดูกของเราเนี่ยได้พักครับน้ำในหมอนรองกระดูกจะถูกดูดกลับเข้ามาครับน้ำที่อยู่ตามร่างกายจะถูกดูดกลับเข้ามาที่หมอนรองกระดูกหมอนรองกระดูกอาจจะบวมขึ้นก็จะมีน้ำมากขึ้นทำให้การซ่อมแซมของหมอนรองกระดูกเนี่ยมันดีขึ้นได้ครับดังนั้นคนที่ทำงานอยู่ควรจะต้องดูแลเรื่องของการนอนให้เหมาะสมนะครับการนอนท่านอนที่ถูกต้องไม่ควรนอนท่านอนคว่ำไปเลยเป็นเวลานานนะมันจะทำให้มีอาการปวดหลังได้ง่ายเน้นนอนหงายหรือนอนตะแคงนะครับโดยใช้หมอนข้างกายเยอะๆพวกนี้จะช่วยได้ดีครับและเราควรจะใช้หมอนในการหนุนนอนนะครับไม่ควรเกิน1ใบนะครับเพราะถ้าใครที่นอน2ใบขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้ต้นคอเราเนี่ยกดแล้วก็จะทำให้เกิดหมอนรองกระดูกคอเสื่อมที่บริเวณต้นคอได้ด้วยครับและสุดท้ายแล้วก็คือที่นอนครับที่นอนเราควรจะเป็นไม่แข็งเกินไปและก็ไม่ยวบเกินไปนะครับเพราะว่าการที่เรานอนที่นอนที่แข็งเกินไปอาจจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อหรือว่าพวก soft tissue ต่างๆที่อยู่กระดูกสันหลังของเราเนี่ยถูกกดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกนอนไม่สบายหรืออาจจะทำให้เกิดเราบาดเจ็บได้ส่วนถ้ามันยวบเกินไปมันก็จะทำให้หลังเราเหมือนโก่งหลังตลอดเวลาก็จะเกิดแรงดันในหมอนรองกระดูกได้เช่นเดียวกันครับและก็มาถึงข้อ5ครับข้อสำคัญของเราเลยก็คือท่าออกกำลังกายที่ทุกท่านควรจะต้องออกเป็น routine คือหน้าที่เป็นประจำพวกนี้ก็จะทำให้ป้องกันการเกิดภาวะหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทได้ดีถ้าใครทำท่านี้บ่อยๆเนี่ยจะดีมากๆเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาถึงท่าออกกำลังกายสำหรับคนที่ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทครับมาดูท่าที่1กันนะครับวิธีการก็คือให้เราครับเริ่มจากการนอนราบในลักษณะนี้ครับแล้วดันพื้นแอนหลังขึ้นมันจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังครับแล้วก็จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันลดแรงดันลงได้ดีครับจากแรงดันที่เรานั่งมาทั้งวันหรือว่ายืนนานๆมาทั้งวันเนี่ยมันจะลดลงได้เยอะครับซึ่งการทำเนี่ยอาจจะดันค้างอย่างนี้สัก1นาทีหรือถ้าใครที่รู้สึกปวดเราไม่จำเป็นต้องดันค้างครับเราทำเป็น pumping อย่างนี้ก็ได้10 ครั้งเป็น1เซตก่อนสำหรับในช่วงแรกๆแต่ถ้าใครทำเก่งแล้วนะครับก็อาจจะดันค้างอย่างนี้ต่อได้ครับนี่คือท่าที่1ครับ สำหรับท่าที่2นะครับให้เราทำท่านี้ครับนั่งคุกเข่าในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วใช้มือนะครับวางไปข้างหน้าครับเอื้อมไปข้างหน้าเยอะๆนะครับแล้วก็ทิ้งก้นไปทางด้านหลังยืดหลังครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยผ่อนคลายลดแรงตึงลงจากที่เรานั่งมาทั้งวันหรือว่าก้มยกของมาทั้งวันนะครับก็จะทำให้อาการปวดหลังของเราเนี่ยดีขึ้นได้นะครับทำให้กล้ามเนื้อที่มันตึงมันคลายได้ครับเวลาทำเราจะยืดค้างไว้ประมาณ20วินาทีทำ 3-5 เซตนะครับ สำหรับท่าต่อไปนะครับให้เราทำท่านี้ครับท่าแมวกับท่าวัวท่าแมวก็คือให้เราทำท่านี้ครับโก่งหลัง ให้ดูที่ช่วงเอวนะไปจนถึงกลางหลังนะครับโก่งให้เยอะๆเลย ค้างไว้1 2 3แล้วก็สลับกับท่าวัวให้ทำหลังแอนแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่ม mobility หรือเพิ่มการเคลื่อนไหวของช่วงหลังนะครับทำให้ข้อต่อที่หลังเนี่ยมันโฟลว์ได้ดีแล้วก็ลดแรงตึงที่หมอนรองกระดูกได้ดีกับกล้ามเนื้อรอบๆได้ดีด้วยเป็นการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วยนะครับแบบนี้ นะครับ สลับไปสลับมาเราเรียกว่า pelvic tilt exercise นะ ต่อไปท่าที่4นะครับให้เราทำท่านี้ครับเรานอนหงายครับผมเสร็จแล้วนะให้เราค่อยๆกอดเข่าสองข้างเข้าชิดอกเลยกอดอย่างนี้เพื่อยืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะครับทำให้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างเราผ่อนคลายนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวหลังของเราเนี่ยได้ขยับมากขึ้นครับแล้วผ่อนยืดค้างไว้นับ 1-10 ทำ 3-5 รอบแค่นั้นนะครับ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงแล้วครับทีนี้เราจะเพิ่มความแข็งแรงในท่านอนหงายนี่แหละครับวิธีการนะให้เราครับชันเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วนะมือวางไม่กดนะครับหรือจะกอดอกไว้ก็ได้นะถ้ากลัวว่าจะกดนะแล้วยกก้นขึ้นยกก้นขึ้นต้องยกให้สูงนะถ้าใครยกแค่นี้ไม่ได้นะครับให้สูงสูงให้เข่ากับสะโพกกับหัวไหล่เนี่ยเป็นเส้นตรงค้างไว้นับ1 2 3 4 5แล้ววางลงช้าๆนะครับทำแบบนี้10ครั้งเป็น1เซตทำให้ได้เยอะๆเลยนะครับพวกนี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราดีขึ้นแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพกดีขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นท่าฝึกความแข็งแรงจากท่านอนคว่ำบ้างนะครับเราจะทำท่าแพลงครับท่าแพลงคืออะไรก็คือท่าที่เราทำท่านี้ครับ เราจะมี2แบบนะแบบแรกเราจะใช้ elbow plank ก็คือศอกนี่แหละตั้งศอกแล้วแพลงโดยการยกลำตัวขึ้นนะครับให้ตัวตรงนะฮะเราค้างไว้อย่างนี้ให้ได้สัก1นาทีนะครับถ้าใครทำนานก็จะนานมากกว่า1นาทีแต่ถ้าใครไม่ไหวอาจจะสัก15วินาทีก่อนในช่วงแรกแล้วค่อยๆขยับจำนวนครั้งความถี่ขึ้นนะครับสำหรับ elbow plank นะครับ Elbow plank เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มแกนกลางลำตัวได้ดีเลยนะแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อหลังได้ดีใครที่ทำได้นานเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยมีโอกาสที่จะป้องกันภาวะหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทเลยถ้าใครที่อยากให้มันยากขึ้นเราจะทำให้มันสูงขึ้นครับวิธีการทำให้สูงขึ้นเราคือ full plank เลยนะ full plank ทำไงเตียงที่ผมทำเนี่ยมันนุ่มจริงๆเราควรจะทำบนเสื่อโยคะหรือพื้นที่แข็งจะง่ายกว่านะครับอย่าทำบนเตียงนะมันจะยากไปโอเค full plank นะ full plank อย่างนี้ครับ เห็นไหมยากแล้วแบบนี้ ค้างไว้นะครับ1นาทีหรือ15วินาทีก็ได้ค้างไว้อย่างนี้นะครับแค่นั้นเองหลังตรงๆไม่ก้มนะครับไม่โก่งหลังไม่แอนหลังไม่โก่งไม่ยกก้นแบบนี้ตัวตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทำไปจับเวลานะครับใครทำได้นานยิ่งดีนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ5วิธีป้องกันหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทยากไปหรือเปล่าถ้าใครบอกว่ามันไม่ยากพิมพ์ว่าไม่ยากหน่อยนะครับแต่ถ้าใครบอกว่ายากให้ลองไปทำดูก่อนนะผมคิดว่ามันไม่ยากเกินความสามารถเราครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับโดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ LINE ใส่ LINE ID @บัณฑิตคลินิกครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ